มาครับวันนี้เรามาดูรถคอกสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นของลูกค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอพนมดงรักนะฮะคันนี้สวยไหม ดูทรงข้างๆเป็นสีเทานะครับตอนเดียวมีให้เลือก2สีนะสีขาวและสีเทาคันนี้เป็นสีขาวตัวรถตัวเปล่าเนี่ยอยู่ 655,000 บาทแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากได้สีขาวท่านจะต้องซื้อในราคาที่ถูกลง 7,000 บาทนะไม่ใช่ราคาเท่ากันนะครับเพราะสีขาวเขาถูกกว่าเนาะ สำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าตัดเดิมๆเลยเวลาที่ท่านซื้อรถตอนเดียวเกรดตัว S นะต้องบอกว่าเกรดตัว S แต่อย่างว่าแหละถ้าเป็นเครื่อง 3,000 เขาก็มีแค่เกรดตัว S เกรดเดียวเท่านั้นเนาะก็จะเป็นไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดสีเทาแล้วก็มีช่องรองรับติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะฮะนี่คันนี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าก็อาจจะไม่ได้บรรทุกหนักมากและบ่อยๆเพราะว่าลูกค้าเนี่ยนะครับวิ่งงานของตัวเองนะครับแต่อยากได้ชุดจบลูกค้าก็เลยจัดเป็นชุดบรรทุก5ตันครับ จัดเป็นชุดบรรทุก5ตันใส่คอกแหนบเพลาลอยตัวล้ออะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดมาดูสเปคด้านหน้ากันก่อน คันนี้ด้านหน้านะครับใช้เป็น Mac MK นะครับเป็น Mac MK ไม่ใช่ MK Suki นะล้อ Mac Line M ของ MK นะ <laughs> นะครับขอบ18กว้าง 8.5 ครับเบอร์ยาง 235/50 ขอบ18เป็นยาง Lenso D1 CS เนาะน็อตใช้เป็นน็อตเดิมครับใส่ปลอกกันสั่นเพราะจริงๆต้องบอกว่า Mac MK เนี่ยใช้กับน็อตเดิมก็สวยนะครับ ครอบเบรกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นสตัดโหลดหน้าโหลดลงมาประมาณ2นิ้ว นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะก็จะได้ช่วงทรงออกมาแบบนี้เลยแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวนี้อยากได้ล้อที่ไม่ยืด นะครับเราก็หาสเปคที่ ดันเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเวลาวิ่งก็จะได้ไม่โดนด่านนะครับอย่างล้อหน้าเมื่อกี้ 8.5 ใช่ไหมล้อหลังดูฮะ เห็นไหมก็จะหุบเข้าไป นี่ นะครับเน้นไม่ยืดเน้นไม่ร้นนะครับจะได้ไม่ต้องโดน ด่านเรียกบ่อยๆเนาะตัวเพลาลอยใช้เป็นเพลาลอยโป ABS ลูกปืนใหญ่นะแล้วก็ล้อแม็กบรรทุก Lenso XL7 แม่ต้องบอกว่า XL7 เนี่ยเป็นลายที่ฮิตกันมากเลย ผมจะบอกงี้ถ้าเราดูเนี่ยอะ สวยไหม ทั้งที่แม็กลายหน้าและลายหลังไม่เท่ากันเอ้ยไม่เหมือนกันลายไม่เหมือนกันแต่จะบอกว่าข้อดีของคนที่ใส่ XL7 เนาะด้วยความที่เขาเป็นลายลูกโม่แบบนี้คล้ายๆลายล้อกระทะอะครับ ซึ่งวันหนึ่งถ้าเราเบื่อลายล้อแม็กหน้าลายนี้เราอยากเปลี่ยนเป็นลายอื่น ล้อหลังเราไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้คือข้อดีนะครับแต่บางลายที่เป็นล้อหลังลายใกล้เคียงกับล้อหน้าเวลาที่เราจะเปลี่ยนลายล้อแม็กหน้าเราก็จะกลัวว่าไม่เข้ากับล้อหลังแต่สำหรับ XL7 เนี่ยตอบโจทย์เรื่องนี้เลยนะครับขอแค่เลือกสีมาให้ใกล้เคียงที่สุดแค่นั้นก็พอจะไปลายไหนต่อก็ได้นะครับ ดามกระบะบนล่างอย่างหนาเรียบร้อยครับพร้อม เขาเรียกว่าอะไรพ่นสีนะครับกันสนิมตรงรอยเชื่อมให้เรียบร้อยหมดนะครับ ย้ายหูแหนบหน้าขึ้น1นิ้วนะครับแล้วก็เสริมแหนบจัดทรงเรียบร้อยสำหรับคันนี้เดี๋ยวพามาดูช่วงล่าง นะครับ นี่เป็นชุดโช้คไขว้พร้อมสกี นะครับเรียบร้อยเลยแล้วก็มีตรงเตงบูทเหล็กย่อ นะครับโช้คบรรทุกนะครับ ตรง1ไขว้1นะครับนี่ ครบเลยครบเซตเลยพร้อมบรรทุก5ตัน สบายๆ นะครับ แล้วก็นี่เวลาวิ่งรถเปล่าก็ยังมีช่วงนิ่มด้วยระหว่างแหนบเดิมกับแหนบบรรทุกก่อนที่จะมาพิงกันในการรับน้ำหนักเราก็จะได้ความนิ่มในการขับขี่ เนาะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าให้ใส่ตัว กันชนท้ายเป็นแบบเลสนะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยส่วนตัวคอกเนี่ย นะครับเป็นคอกของงานช่างบึ้งราชบุรีคอกความสูง1เมตร35เซน นะครับเป็นคอกเหล็กแซมเลสแป๊บประปาน้ำเงินนี่หัวคอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับเป็นคอกเหล็กแซมเลสนะแข็งแรงแน่นอนครับ ให้ดูลักษณะตัวคอกก่อน เวลาไปสั่งคอกนะครับก็อาจจะบอกว่า10ชั้นขึ้นก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือ นะครับ เมตร35แล้วแต่ถนัดเรียกแต่ส่วนใหญ่ไซส์มาตรฐานเนี่ยที่เขาทำมาแล้วเราเห็นวางอยู่ตามหน้าร้านที่พร้อมขายส่วนใหญ่จะเป็นไซส์นี้นะครับมีเหล็กสับท้ายทั้งหมด4ตัวครับ1 2 3 4นะแล้วก็สามารถขยับรูของเหล็กสับท้ายได้2ช่อง นะครับขยับได้2ช่องนะ ส่วนกรล็อกฝาท้ายเนี่ยเป็นเลส คอกฉากเหล็กนะครับแล้วก็มีโซ่ นะครับเอาไว้คล้องดึงกระบะเวลาขึ้นของอะไรพวกนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวบานพับที่เป็นบานพับเดิมโรงงาน นะครับนี่ก็จะออกมาประมาณนี้ทรงแบบนี้เลยถามว่าเตี้ยมากไหมจริงๆบอกว่าไม่ได้เตี้ยมากนะครับแต่ว่าทรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรงที่ขับดีนะครับวิ่งรถเปล่าก็นุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตนะด้านหน้านะครับจะต่ำกว่าด้านหลังประมาณ1นิ้วเพราะเผื่อไว้ช่วงเวลาที่บรรทุกหนักเดี๋ยวแหนบเขาจะไปพิงกันนะครับมันก็อาจจะอยู่ในระนาบที่ดูออกมาแล้วพอดีเวลาที่บรรทุกเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักการบรรทุกให้อีกทีหนึ่งนะครับนี่แต่ท่าของรถเปล่าก็จะเป็นโซ่ทรงท่านี้แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยของรถตอนเดียวเครื่อง 3,000 นี่เดี๋ยวต้นพาดูครับ เขาก็จะได้กุญแจรีโมทมาแล้วนะครับ มีกุญแจรีโมทมาให้แล้ว กระจกไฟฟ้า central lock ปรับมองข้างไฟฟ้า นะครับ เรียบร้อยเลย แต่ลักษณะโทนสีข้างในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำของพื้นผิววัสดุ นะครับ เป็นหลักนะ อาจจะไม่ได้มีแบบสีดำเงาอะไรพวกนี้เข้ามาเนาะ เพราะว่าด้วยเกรดรถเขาเป็นเกรดตัว X เขาก็จะอิงจาก เกรดตัว S ในรุ่นอื่นๆเนาะพวงมาลัยนะครับ ดึงเข้าดึงออกโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ หน้าจอเป็นลักษณะแบบนี้แต่ยังไม่มีกล้องถอยนะครับ แต่เป็นระบบปฏิบัติการเดียวกันกับรุ่นอื่นๆเลย นะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับคันนี้ 6 เกียร์นะครับ ในเครื่อง 3,000 ก็ เขาเรียกว่า 190 แรงม้านะครับ ประมาณนี้ตัวเบาะนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ จะแยกกับฝั่งคนขับ นะครับ ฉะนั้นฝั่งคนขับเนี่ยจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับเอนได้นะครับ แต่ถ้าฝั่งคนนั่งเนี่ย เราจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้ แต่ปรับเอนได้นิดหน่อยนะครับ นี่เลยก็คือออปชันของเขาภายในก็จะประมาณนี้ มีถุงลมนิรภัย 1 คู่ครับ เบรก ABS ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมีมาให้เรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่เราทำรถให้ลูกค้าเนี่ยก็ไม่ได้มีการ remap ปิดในเรื่องของไฟโชว์หรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะเราใช้พวกเพลาพวกของตรงรุ่นนะครับ ที่สามารถใช้ระบบ ABS ต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะทักหาเซลต้นได้เลยนะครับ ใช้เงินไม่ถึง 40,000นะครับ ก็เลือกสเปคเลือกของแต่งเองได้ แปลงไฟหน้าแปลงหน้ามิวทำได้หมดสนใจแบบไหนทักมาได้เลยครับ สวัสดีครับ